สวัสดีครับ ช่องแป๋ม สตอรี่ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ซอยเลียบวารี 79 มาบ้านเสียอ๊อฟครับ แอะ ทำอะไรครับ
เปลี่ยนสลัก ฟรีครับ
ทำคนเดียวเหรอฮะ ไม่มีพวก ไม่มีใครคบ
ไม่มีใครครบครับ
น่าสงสารมากเลย เสียงช่างอะไรทำอะไรแป๊กแป๊กแป๊ก
ช่างใหญ่เลย
เอ้า สวัสดีครับ ทำอะไรเหรอฮะ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับก่อน
นี่ใครฮะ ใคร
ลูกผมคนเล็ก
โอ้ มีคนเล็กด้วย มีคนโตด้วย
มีคนกลางด้วย
มีเมียกี่คนนะเนี่ย มีเมียกี่คน
คนเดียวครับ <laughs> เห็นบางดินบอกถ่ายแต่ตูด
มีเมียกี่คนนะ
มีคนเดียว
ก็ช่วงนี้อ่ะ ใครพลาดไม่ได้ฮะ ต้องระวังข้างหลังไว้ดี
พลาดอะไรครับ <laughs> บางดินบอกถ่ายแต่ตูด
อีก
ที่ว่าเจาะเนี่ยนะ
จะถอด หรือจะทำอะไรฮะ
ถอดใส่ซองแล้วนำใหม่
จะถอดโซ่
ใช่ครับ
คนเดียวทำไหวแล้วฮะ
นี่ครับพ่อผมซื้อเครื่องมือไว้ให้ทำครับ
พ่อซื้อ กี่ตันครับตัวนี้
ฮะ
ซื้อมาตัวกี่ตัน
เบ็ดเสร็จเนี่ยชุดเนี่ย17,000 18,000มั้ง
พ่อซื้อให้ ไอพ่อนี่เป็นช่างด้วยครับ
พ่อจะตีกบาลอยู่ครับ
ทำไมฮะ
ไม่ค่อยถูกกันครับ
แล้วพ่ออยู่ไหมวันนี้
หนูเดินไปกระต๊อบ
ที่อันนี้ที่บ้านเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้บ้าน พ่อปลูกไว้ครับ แต่บ้านจริงๆอยู่นู่นแซงดินนะ
บ้านจริงๆคือบ้านแฟน
บ้านอยู่แซงดินครับอันนี้บ้านย่า
อ๋อ คือบ้านดั้งเดิมนะ
ใช่ครับ
อันนี้เราก็มือมามีที่จอด
ใช่
ทำนาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเนี่ยเพิ่งหวานนะ
นาซื้อหรือนาไอนา
นาเช่าครับ
เช่า ทำไมมันอยู่ติดบ้านเราเลยอ่ะ แล้วบ้านนี้ พื้นที่เช่าไหม
เช่าครับ
อ๋อ แสดงว่าทำ
มีบ้านนึงอยู่บ้านอยู่แซงดิน
กันแบบนี้กันมานานนะ ส่วนใหญ่ถ้ามีนาตรงไหนก็คือเราก็จะปลูกบ้านไว้ตรงนั้น
ใช่ครับ
แถวนี้เขาจะเป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม ทำนาตรงไหนคือทำกันมาตั้งแต่รุ่นแบบ
3-4 ชั่วอายุคนแล้วมั้ง
โคตรเป็นหลาย 3-4 ชั่วอายุคนเนาะ นี่หลักการเขาน้ำมันไฮดรอลิกเข้ามาเส้นใหญ่
ใช่ครับ
ตัวนี้สายน้ำมันย้อนเหรอฮะ
ครับผม
นี่เขาใช้มือประแจ
ใช่ครับไม่หัวใจครับ
เอ๊ะเห็นบ้านโน้นบ้านเสรีเขาตัวยาวกว่านี้
โหไม่ไหวดินั้นทำคนเดียวไม่ได้ดิ
หนักจัดใช่ไหม
หนักครับ
แพงไหมนี่อ๋อ60
ฮะ
ตัน
ครับมัน17,000หรือ18,000เนี่ยครับ
เดี๋ยวลองดูดิว่า โอ้ดันออกไปแล้วครับ โอ้ง่ายมากเลย
ออกวะเนี่ยลูกพี่
ออกครับขยับไปเยอะแล้วขยับไปเยอะเลยฮะ นี่ง่ายๆครับไม่ต้องตอก มันบอกว่าถ้าเราใช้แบบตอกเนาะ คือข้อโซ่มันจะถ่างออกไป
ใช่ครับถึงมีตัวบีบก็เถอะมันไม่ผมว่าอัดแน่นกว่า
แบบนี้แน่นกว่านะ
ใช่ครับ
ทำซองแล้วนำอาการเป็นไงฮะ
ขว้าครับ
ฮะ
ขว้า เหล็กที่ตีมามันหาย หลุด
คือเอาง่ายมันหลวมมันสึกหรอ
ใช่
เวลาวิ่งไปมันกระดกขึ้นกระดกลงเหมือนรถยกล้อใช่ไหม
ใช่
เออมันฟาดครับผมภาษามันฟาด มันฟาดมันฟาด นี่ฮะมันขึ้นลงขึ้นลงนี้ แบบนี้บ่อยๆมันทำให้
มันจะทำให้โซ่หลุดครับ
โซ่หลุดนะ ถ้าหลุดบนบกก็ยังเพราะว่าถ้าหลุดในนานี่นะลำบาก
รุ่นนี้ไม่มีหรอกครับหลุดบนบก
นะหลุดในนา
รุ่นนี้เวรกรรมอะไรอยู่
เออ ขับรถตีดินมากี่ปีละ เอารวมๆตั้งแต่เป็นลูกน้องเขาเลย
ประมาณ 4-5 ปีครับ4 ปีครับ
แล้วขับรถเกี่ยวเป็นไหมฮะ
พอได้ครับ อย่าให้ผมขับนะผมขับลูกสางหลุดเลย
อืม ทำไมฮะ
แรงจัด
อืม เดี๋ยวนี้ ช่วงนี้ งานตีเยอะไหมฮะ
เหลืออีกไม่ ร้อยกว่าไร่เองครับ
เนี่ยมีรถของตัวเองกี่ปีแล้วนะ
2 ปี 3 ปีครับ2 ปี
ความรู้สึกเป็นยังไง หลังจากที่เราได้มาเป็นเจ้าของตัวเองเนี่ยกลับเป็นลูกน้องเขาเนี่ย
เล่าไปใครก็จะเชื่อเรา นะ
ก็อยากฟังความรู้สึกเป็นยังไงฮะ
ก็
ระหว่างเป็นลูกน้องกับเป็นเจ้าของเนี่ยอันไหนมันรู้สึกสบายกว่ากัน
ไอ้ความสบายนะไม่สบายหรอกครับ
ไม่มี อ่า
อยู่ที่ อนาคตอะความคิดอนาคตข้างหน้าจะไปยังไงอะ
เออแล้วตอนนี้มีความคิดยังไงยังมั่นคง
ก็
หรือว่าชักเริ่ม
เรา ก็ต้องไต่ไปเรื่อยๆครับ
มีอาการเบื่อบ้างไหมฮะมีความรู้สึกเบื่อบ้างไหม
เบื่อไหมไม่เบื่อครับแต่เหนื่อยครับ
เหนื่อยนะ ไล่ละ
ไอ้บางคนก็บอกเป็นลูกน้องดีกว่าไม่ต้องมานั่งซ่อมไม่ต้องมานั่งอะไรใช่ไหม
ครับ ไร่ละ150 บาท
ใช่
พอไม่เหลือเก็บ
แต่เราก็จะเป็นลูกน้องเขาตลอดไปอะ
ครับ
นะถ้าเราเป็นลูกน้องเขา
ก็เป็นเหมือน ก็คือเหมือนคู่ชีวิตแหละ
ใช่
ก็จะเป็นคนของเธอตลอดไป <laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้โห
โอ้นี่ขนาดตัวสั้นนะ ทีนี้ต้องซื้อบล็อกยาวๆแล้วล่ะ
ฮะ
ใช้บล็อกยาวๆแบบยิงปลื้ดออกมาเลย
ใช่
นี่ต้องเอาที่มันยากไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ยดูที่ดินติดเกลียวเนี่ยฮะ
ใช่
ต้องเอาแปรงทองเหลืองมาขัดขัดขัดออกหน่อย
ลูกพี่ผมก็ยืมไปเลยครับ
เขายืมไปกัน นี่ต้องเอาแปรงขัดหน่อย ก่อนใช้งานนะเราต้องเอาแปรงขัดสิครับ แปรงซักผ้าก็ได้ ขัดขี้ดินออก อันนี้สลักตัวแรกนะเราส่งไปแล้วยังไม่สุด
ใช่
นี่เราก็ใส่ตัวยาวส่งไปอีกทีนึง
ใช่ ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่า
นี่ต้องเป็นตัวหนานะฮะ บางคนเขาใช้บางกว่านี้ ก็คือมันจะรับแรงไม่ไหวมันก็จะบี้
ใช่ครับอันนี้ด้าน
นี่หนากี่หุ่นเนี่ย กี่นิ้วอะเอาตลับเมตรวัดให้ดูมาได้ไหม
หู
อยากรู้ว่าความหนาของเขา ใช้หนาอยู่ที่เท่าไหร่ที่ถึงจะ ทนรับแรงไฮดรอลิก60 ตันได้ อันนี้วัดให้ดูก็ได้หาตลับเมตรไม่เจอนิ้ววัดด้วย ข้อนิ้ว
10 ได้ไหม้
อันนี นิ้วเทียบเลย
ได้ไหม
ครับ
10 หุ่นได้ไหม
ประมาณ 2-3 นิ้ว เดี๋ยวก่อน ให้เขาดันนี้ออกก่อน
ก็วิ่งหาปลา
เราเอา ตลับเมตรวัดอะ นี่แค่นิ้วครึ่งเอง นิ้วครึ่งก็เอาอยู่แล้ว เราดูสายตาแบบหนามากเลย นิ้วครึ่ง ถ้าบางกว่านี้เอาไม่อยู่บี้เลยนะ
น่าจะบี แต่ผมเห็นที่เขาทำไข่กันตัวนึงเนี่ย
ฮะ
ใช้แม่แรงยกรถอ่ะ ตัวเล็กๆอ่ะ
ตัวนี้จะต้องมีความแข็งแรงทั้งหมดอะ ออกแล้ววิ่งออกไปนู่นแล้วครับ
ออกไปแล้ว อันนี้มันไม่ใช่ข้อต่อหรอ
ฮะ ใช่ข้อต่อไหมฮะ
นี่ไงชวนผมคุย
เป็นไง ใส่ผิดข้อเหรอถอดผิดข้อเหรอ
ถูกไหม สองข้อ
ไหนข้อต่อมันอยู่ตรงไหน
ข้อต่อมันอยู่นู่น
เอาแล้วมาอัดตรงนี้
อันนี้มันไม่ใช่ข้อต่อครับ
เอาแล้วเราถอดตรงนั้น ก็ถอดผิดเลย
ซีลไหมนี่ครับ
อ๋อ
เปลี่ยนซีลเฉย
เป็นซีลด้วย คือถ้าซีลมันเสียเนี่ยเราจะดูยังไงอะ
นี่มันปิ้นออกมาแบบนี้อย่างนั้น
อ๋อ ซีลนี้มันทำหน้าที่อะไร
กันน้ำครับ
มันกันได้จริงเหรอ
ได้ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือเปิดขึ้นมาก็น้ำฉ่ำทุกอันอะ
ก็หมดซีลหมดเลยครับ ส่วนมากมันสลักมันหมดแล้วมันก็พาไปกินมากกว่า
โอ้ สลักหมดก็พากินซีลนะ
ใช่
โซ่นี่เราได้กลับทางยังฮะกลับข้อยัง
อัดมาใหม่ครับ อัดใหม่เลยหมดอัดทั้ง
นี่ดูที่ใบหักใบแตกหมดนะ
ใช่ครับน้ำ
ดูฮะบินหมดฮะ เกิดจากอะไรครับอย่างนี้ เนี่ยหมดเลยเนี่ย หมดแล้ววิ่งยังไม่เหลือแล้วฮะ ไหนลองเจ้าของลองยิ้มดิ เหมือนเจ้าของแล้วตอนเนี้ย มันโดนอะไรครับถึงหักอย่างนี้
เดินบนคันนาแบบเป็นหลังเต่า
ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
ต้อง
อันนี้เขาตึงใช่ไหม
ใช่ครับ
ตึงเพื่ออะไรอ่ะ
จะ ที่ตอกมันออก
นี่เขามีตัวตึงก็คือเป็นตะขอแบบนี้ครับตะขอแล้วก็ใช้บล็อกยิงเร่งเกลียว ดึงโซ่เข้าหากัน โซ่ใช้ยี่ห้ออะไรครับตัวนี้
นี่ก็โน่นนานแล้วนะครับ
รอยมันกินแบบเนี้ย
ลูกเริ่มแตก
ลูกโรลเลอร์แตก นี่ปกติโซ่เขาวัดความหนาเขาวัดอย่างนี้ฮะใช่ไหม
ใช่
วัดความหนา ตอนนี้เหลือประมาณ3 นิ้ว ปกติมันจะต้องกี่นิ้วนะครับ J J and K อันนี้ใช่ไหมฮะ โซ่
จอมจิต
อ๋อเขาจอนกิจนะ ได้สักกี่ไร่แล้วฮะสภาพนี้
อันไหนครับ
เนี่ยโซ่อันนี้ได้วิ่งมากี่ไร่แล้ว กะได้ไหมฮะ
3-4 พันได้ครับ สี่ห้าหน้าครับเพิ่งจะกลับบูธไปหน้าที่แล้ว
มีโซ่ยี่ห้อหนึ่งแนะนำ ถูกแล้วก็ ทน
ยี่ห้ออะไรครับ
เป็นหมื่นไร่
ยี่ห้ออะไรครับ
ราคาอยู่ประมาณ46,000หรือเปล่า มีแนะนำสนใจไหม
ยี่ห้ออะไรครับ
เดี๋ยวหลังไมค์เลย รับประกัน10,000 ไร่ จริงๆ10,000 ไร่เนี่ยรถตีนี่10,000 ไร่เลยจับได้เลย ถ้าไม่ได้จริง เอาเหยียบขี้หมามาขยี้หน้าได้เลย หรืออมมาบ้วนใส่หน้าก็ได้ครับ ดีจริง หลังไมค์ นะ
ตอนผมซื้อมาเขาซื้อลูกพี่ผมก็ใช้ประมาณ500ไร่แหละแล้วผมเอามาใช้อีก
โอ้เราซื้อต่อมาก่อนใช่ไหม นี่การันตี10,000 ไร่เลยนะ ให้เครดิตด้วย เดี๋ยวให้เครดิต เดี๋ยวหลังไมค์นะเสียบนะ
ครับผม พ่อผมมาแล้ว
ไหนคุณพ่อไหนคุณพ่ออยู่ไหน
นู่นนะครับเดินมา
โอ้คุณพ่อเนี่ยเดินมาแบบทรง นักเลงบ้านนอกอ่ะเนี่ยทรงนักเลงบ้านนอกนะฮะใจถึงพึ่งได้ คนจริงครับ นั่นนะ เสียงบอกอะไรไม่ได้เรื่อง นี่เขามีแมคโครน้อยด้วย รับงานขุดลอก ร่องน้ำนะฮะ ทั่วกรุงเทพมหานคร ตัวนี้เขตอะไรนะฮะ
กรุงเทพครับ
ไม่เขต
เขตหนองจอกครับ
หนองจอกนะ เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร เมื่อวานได้มีงานตีไหมฮะเนี่ย
ไม่ได้ตีครับ
เมื่อวานไม่มีอ่ะ
ใช่ครับวิ่งล้างแท็กแล้วก็จอด
อ๋อ งานหมดหรือว่าไงไม่มีคนจ้างแล้ว
ครับน้ำยังไม่มีครับ
นึกก็ไม่มีคนจ้างแล้ว
น้ำไม่มี
โอ้น้ำในนาไม่มี แล้วโซนนี้ก็ทำนากันทางนั้นเลย
ใช่
ถนนเลียบวารี ก็มันก็จะทางซ้ายมือเรานี่ก็จะไปเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยก็จะไป
ซ้ายมือไปมิน
มีนบุรีสุวินทวงศ์เนาะ
ใช่ ถ้าขวามือหนองจอกครับเชื่อมสัมพันธ์อ่ะ
เนี่ยพอเราถอดเสร็จแล้วเราก็จะ เอาน็อตล็อกไว้นะ ถ้าแยกนี่หายแน่
หายแน่นอน รุ่นนี้ไม่ต้องห่วง
เนี่ยการเก็บเครื่องมือคือถอดเสร็จแล้วก็ควรที่จะประกอบไว้แบบนี้นะฮะ
ลุงลีเพิ่งไปเมื่อกี้ เป็นหน้าวัด อยู่เทหน้าวัดแล้วก็ข้ามสะพานมาก็ฝั่งเป็นคู่ซ้ายแล้ว
นี่เราต้องการถอดโซ่เราก็ต้องควรถอดอยู่ในท่านี้เนาะ
ครับ
ทำเองหรือว่าจะต้องจ้างใครมาทำเนี่ย
ไม่ต้องครับทำเองได้
ทำเอง เดี๋ยวดูกันถอดโซ่
โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย
นี่นะครับคุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อครับ เป็นไงครับเสี่ยอ๊อฟ รับผิดชอบงานดีไหมฮะ คุ้มกับการลงทุนให้ไหมครับ คุ้มอยู่ใช่ไหม โอ้โหออกยากด้วย
มัน
มันเขาเรียกว่า
หนีบอยู่
มันล็อกกันอยู่นะมันอยู่จังหวะมันนะ อาจจะเป็นบ่าอยู่ก็ได้นะ พ่ออายุเท่าไหร่แล้วฮะ พ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
60 กว่าแล้ว
โอ้ยังแข็งแรงอยู่ แล้วแม่ฮะ
น่าจะ50แล้วมั้ง
โอ้ยังสาวอยู่เนี่ย เอาไงเหนื่อยกัน เหนื่อยก็พักก่อนนะ นี่ฮะคุณผู้ชมไม่ได้ออกง่ายๆนะ ไอ้รถเกี่ยว
ถ้าข้อต่อมันก็ออกง่ายอยู่
เห็นแล้วเราก็ท้อเลยเนี่ย ท้อแทนเลย มันต้องเป็นบ่าอยู่ มันล็อกกันอยู่
จอดแล้วเดินข้ามมา
เช้า
แล้วก็
อันนี้ลูกค้ามาตาม
มาจ่ายเงินเนี่ย
ฮะ
ลูกค้ามาจ่ายเงิน
รถใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ตาม
คือทำงานตรงเวลาไหมฮะ
ไอ้นี่นะ
ครับ
จะเอาแบบตรงหรือไม่ตรง
ปกติก็ตรงไหมฮะตื่น โรงงานนี่เที่ยง
ก็นั่นแหละมันนัดเที่ยงก็มาเที่ยง <laughs> นัดเที่ยงทุกวัน
ครับ ตอนนี้วางของตรงไหนที่ต้องระมัดระวังใช่ไหมโดยเฉพาะน้ำมันนะ
ใช่ ไม่ได้หรอก
หายเลยนะ
หายแน่นอน
ครับ แบตเตอรี่จอดตรงไหนก็หายเหมือนกัน นี่เขาตอกออกมาแล้ว
ดูบูทอีกบูทยังใหม่ครับ
อือหือ อันนี้คือบูทใช่ไหม
แต่ซี ใช่ครับซีมันปิ้นเฉยๆครับ
นี่คืออัดบูทมาใหม่ บูทกับปอกนี่มันคนละอันกันใช่ไหม มันมีสองชั้นไหม
บูทอันเดียวกันมีบูทกับสลัก
เนี่ย อันเนี้ย
ไหนครับ
เนี่ยที่มันสึกนี่คือบูทใช่ไหม
เนี่ยอันเนี้ย
อ่ะ
มันสึก
หรือเป็นปอก
บูทครับ
บูท
บูท
มันสวมเข้าไปใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
อ๋อบูทแบบ บูทแล้วก็อันนี้คือสลักนอกนะ ที่มัน ปิ้นออกมาคือซีลปิ้น
ใช่ครับแล้วพอซีลปิ้นปุ๊บน้ำมันเข้าทีนี้มันก็
โอ้นี่เดี๋ยวคือ พวก ไอ้นี้ยังอยู่เลยพวกมันครับเขาเรียกจระบีหรือน้ำมัน
เจอเบียร์
เขาจะใส่ไว้ในบูทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้องใส่ครับ
ถอดแล้วนะฮะมันรวมยังไง
นี่ครับ มันหมดเลยครับ
อ๋อมันกระโดดขึ้นกระโดดลงทีนี้เรา มันแผ่นเหล็กหายไปอันนึง
ใช่ครับลูกพี่เอาเชื่อมมาให้ครับ
อ๋อ
ที่ขึ้นช่วงล่างอยู่ครับที่วันนั้นที่ผมแย่
ทีนี้เราจะต้องทำยังไงบ้างฮะ
ฮะ
เราต้องแก้ไขยังไง เปลี่ยนตัวไหนบ้าง
นี่ครับผมมีซื้อเหล็กมาแล้ว
ไหนลองชี้แจงหน่อยดิว่าเราจะเลาะตัวไหนยังไง ขอความรู้หน่อย ยังไงฮะ
เอาเหล็กนี่เข้าไปลองใหม่ครับ
ลองอย่างเดียวแค่เนี้ย
ใช่ครับไม่ให้มันกระโดดขึ้นกระโดดลง
ลองจบเลย
ใช่ครับเนี่ยรอยมันหลุดแล้ว
โอ้โหนี่แบบทำงานง่ายๆเลยนึกว่าจะเปลี่ยนซอง
โหเปลี่ยนซองต้อง
นี่ซองก็สึกแล้วนะดูข้างบนดูสึก
ใช่ครับเนี่ยมันก็ฟาดแตกหมดเลยครับ
โอ้เดี๋ยวเราเชื่อมแต่งเนาะ
ว่า ได้เดี๋ยวเราจะตั้ง
หนุนไปก่อน
ไอ้นี่ใหม่ ตั้งล้อนำใหม่
ครับ วันนี้เสร็จไหมฮะ
ไม่เสร็จครับถ้าไม่ลำ
อาจจะไม่เสร็จถ้าพูดอย่างนี้ เราต้องดึงล้อนำออกมาใช่ไหมฮะ
ได้ครับ นี่ร้านกลางนาเลยนะ
นี่ปัญหาแบบนี้เราจะต้องออกแบบยังไงดีอ่ะแบบไม่ให้ดินมันอยู่ในเนี้ย
โอ้โหยากครับ
ต้องออกแบบโครงสร้างใหม่นะ
ต้องให้ที่อู่เขาจัดการครับ
เนาะเผื่ออู่เขาจะมีแนวทางเนาะ ว่าทำยังไงไม่ให้ดินมันตกค้างไม่ให้ดินติดแบบเนี้ย เนี่ย ทำยังไงดี หรือ ไม่น่าจะทำได้
ต้องเป็นแบบซองหนีบป่ะครับ
ถ้าโล่งไปมันก็ไม่มีความแข็งแรง
จ้ะ
โอ้โหเสียออฟก็โชว์ร่องอย่างเดียวเลยเนี่ย
อืม โอ้เมื่อคืนนี่นอนได้ไม่ได้เลย
ไหมฮะ
ไอ แผ่นเศษแผ่นคาร์ดอะ เมื่อคืนผมยกคาร์ดรถหกล้อ
ครับเข้าตา
ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวมีประเด็นนี่เดี๋ยวมีประเด็น
นะ
กับพี่
ยกคัสเหรอ
ใช่คาร์ดมันแตกนะผมไม่ทันได้ระวังใส่กางเกงเจไปนอนคุกซะโอ้โห
คันเหรอ
มันไม่คันนะมันทิ่มไง
มันเป็นเศษผงใช่ไหม
ใช่มันเหมือนแบบ อ๋อผมรู้แล้วมันติดอะไรลูกพี่
ติดอะไรครับ ติดเกลียวข้างหลังปะ
ไม่ใช่ครับ ติดติดไอ้นี่ครับติดแรงครับ
อ๋อด้านในเขาจะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
ตัวแบบเหมือนเกลียวมาถีบยัน
ใช่
ติดเลยฮะ
14
ติดหัวจะอาจจะระบีไปแล้ว
ใช่ครับ
ขาดไปแล้ว
ลืมโทษทีครับ
นี่นะช่างครับ ช่างพลาดนะฮะดึงออกอย่างเดียวเลยครับติดหัวจระบี เสียไปแล้ว ไม่เป็นไรมีหัวเปลี่ยนใช่ไหม
นี่ครับ
ดึงไม่ออกมันติดหัวอัดจระบี นี่เอาออกไปเลยขาดไหม
ขาดครับหัว
อ๋อเกลียวไม่ขาด
ขาดครับ
ดึงออกมาเป็นแบบนี้ฮะ นี่ด้วยประสบการณ์ แล้วฐานตัวนี้ยังได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ล้อนำอันนี้18เนาะ
20
20อ่ะ ล้อนำ20เป็นข้างเดียวไหมฮะ
ข้างเดียวครับ
ดินนี้เราเอาไปทำอะไรได้เนี่ย
ปลูกต้นไม้ได้
ปลูกต้นไม้ก็ได้งามไหม
งาม งามเหมือนคนปลูกเลยครับ
ขอได้ไหมขอเอาไปขาย
ได้ครับเดี๋ยวขึ้นหลังแต่ตักขึ้นกระบะให้เลยครับ
นี่เราก็เคลียร์เอาก่อน
ใช่ครับ
แผ่นเหล็กนี่เราแบ่งตัดเขามีแบ่งขายใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเป็นบางร้านครับถ้าย
นี่เราไปเอามาจากไหนอะ
กเส้นมา800ครับ
ยกเส้นมาเลย
มาตั้งนานแล้วครับ
ยกเส้นดีกว่าเนาะ
ยังเหลือทำอื่นมั้ง
ครับ เขาขายเป็นกิโลหรือว่าขายเป็นเส้น
เส้นเลยครับ
เขาก็ตีราคาอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็รู้ว่าเส้นนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ใช่เส้น ใช่ครับ
สนใจเล่นรถเกี่ยวไหม
รอนะครับ
มีแนวคิดไหม
รอลูกพี่อนุมัติก่อน
ลูกพี่ใหญ่เนี่ยคนเมื่อกี้นะ
ครับ
ก็มีแนวคิดกันเหมือนกันใช่ไหม จะเล่นใหม่เลยหรือว่าจะซื้อมือสองเอา
มือสองมาซ่อมเอาครับ
ใช่ไหม
เราพอซ่อมได้
แล้วดูไว้ยังดูไว้ว่าจะเอาทางไหน
ยังครับยังไม่มีตังค์
ไม่มีอู่ในใจไหม
ฮะ
มีอู่ในใจไหมฮะ
มีครับ
บอกได้ไหมในใจ
พวกสิทธิ์เจริญนี่แหละครับ
เนาะ แพงนะ
ไม่งั้นก็พวกพี่ไม้ครับ เป็นไงเป็นไหมแต่เชื่อมปิดปิด
เชื่อมเราต้องเชื่อมข้างนี้ด้วยไหมเชื่อมตรงไหนบ้าง หัวท้ายจะอยู่ไหม
หัวท้ายข้างไม่น่าอยู่ครับเพราะนี่รอยน่าจะเชื่อมหัวท้ายมานะ
ไม่อยู่นะ ต้องข้าง ต้องเชื่อมข้างด้วยเพราะว่าเดี๋ยว มันสะเทือนเนาะ
อ๋อ
สุดท้ายหัวท้ายก็จะแตก
นี่ต้องเชื่อมนี่นะครับ แตกไปหมดเลยครับ
อ๋อเราต้องเชื่อมแต่งตรงนู้นด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อทำให้มันฟิตกว่าเดิมเดิมเขามีแผ่นมาให้ไหมมี
มีครับ
แต่ทีนี้แผ่นสึกไป
ใช่ครับแล้วเราก็เปลี่ยนแผ่นใหม่
อ๋อก็เหมือนเอาง่ายๆเราก็คือเปลี่ยนแผ่นไป คือถ้ารู้ว่าสึกหรอนี่ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นานนะ แต่ถ้าคนเล่นรถนี่เขาก็จะรู้กันเนาะ
ใช่ครับ
รถเก่ารู้กัน
ยุคนี้ใช้ได้ใช้ไปก่อนครับ
อันนี้ สายอะไรครับเนี่ยสายที่มันพาด
นะครับ นะครับ
สายเส้นสีดำเนี่ย
นะครับ
สีดำเนี่ย
สายวัดความร้อนครับ
เราพาดไว้อย่างนี้เลยฮะ
ก็มาอย่างนี้ครับ
แบบนี้มันจะเสียดสีแล้วก็ขาดไหม
ไม่ครับ เล่นสายเฉย
ก็ขาดก็หากันเองเนาะ
ใช่
ทำไงต่อฮะตัวนี้
นี่เดี๋ยว เราเอาสายเชื่อมมาต่อกับตู้นะครับ แล้วเราก็จะเชื่อมนะครับ
ครับ
หรือเชื่อมเก็บปลาไหลครับ
จะเชื่อมเลยใช่ไหม
เดี๋ยวดูก่อนหัวเชื่อมอยู่นี่อยู่บ้านบน
ตู้เชื่อมเขาใช้ตู้เชื่อมพลัง สายเชื่อมไม่มีอ่ะ สายเชื่อมหายไปไหน
เดี๋ยวไปดูก่อนครับ
ไม่ทำไมไม่ติดไว้ฮะ
ฮะ
ไม่ติดสายเชื่อม
ติดไม่ได้ครับสายนี้ก็มือบอลนะครับ ผมซื้อมาได้แหละสายอ่ะเอ้ยหัว
นี่คือจะใช้แบบนี้เชื่อมเหรอ
บาวันนี้ใส่ดิน
อ๋อ
นะเราก็เสียบดินนี่ปึ๊บ นะ
เอาแบบนี้เหมือนสายพ่วงแบต
ใช่ครับแล้วก็พ่วงแบบได้ครับ แล้วทีนี้ปึ๊บรถอย่างนี้นะครับ
ต้องถอดขั้วแบตไหมฮะ
ต้องถอดครับ
นี่ก็ หลังจากที่เสียอ๊อฟใส่แผ่นชิมแผ่นรองไปนะฮะ นี่ฮะเราลองแบบนี้ลองล้อนำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเชื่อมติด คนเดียวครับ คนเดียวก็ จบได้ เขาทำงานคนเดียว ลูกน้องไม่ต้องมี
ปัญหาเยอะลูกน้อง
ตอนนี้ยังไม่มีตังค์จ้างลูกน้องใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องเอาคนเดียวก่อน คนเดียวตอนนี้บอกว่า ยังไม่พอค่าอะไรเลย ชาวนาขึ้นให้เป็นไร่ละ250ได้ไหม ไร่150ไม่พอกับค่าอะไรฮะ ดูแลหลายอย่างนี่คุณผู้ชม เวลา roller มันแตก ลูกล่างนะฮะนี่ใช่ไหม roller มันแตกปุ๊บมันก็จะมากินกาดแบบนี้ฮะ
ใช่ครับถ้าจะปล่อยไว้นานอ่ะ
ก็คือ ปล่อยไว้นานก็จะมากินก็สึกหรอแบบนี้ตัวนี้ก็บางบางนี่พอใช้ไปหลวมไป เขาเรียกอะไรฮะตัวประคองข้างล้อนำ
ครับ ซองแล้วนำ
เหล็กเดี๋ยวนี้มันสึกไวครับเสื่อมคุณภาพเร็ว นี่ฮะกาด กินหมดเลยฮะ กินไม่เท่ากัน roller แตกปล่อยไว้นานไม่ดีฮะ รู้ว่าแตกก็ควรเปลี่ยนเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันพา
พาลูกอื่นแตกด้วย
ส่วนอื่นแตกไปหมด ก็เดี๋ยวเราต้องจบคลิปแล้วฮะ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวบ้านเสี่ยอ๊อฟ นี่บ้านนา บ้านทุ่งนา
ใช่ครับ มีบ้านที่
บ้านใหญ่อีกที่นึง เชื่อมไปก่อนนะเชื่อมรองแผ่นชิมไปก่อน เดี๋ยวให้ทำให้ซองล้อนำฟิตขึ้นกว่าเดิม ก็สุดท้ายคลิปนี้ครับ
ครับผม
จบคลิปแล้วนะเดี๋ยว
ครับผม
ไว้เจอกันใหม่ วันต่อไป
ใช่ครับ
เลียบวารี
79ครับ
79 เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร ก็มีพื้นที่ทุ่งนา เยอะแยะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ